แล้วมึงตอบว่ายังไงอะ
เอ้าก็กูก็ตอบว่าพวกเราเนี่ยพร้อมเคียงบ่าเคียงไหล่กับพวกพี่เขาอะมึง
อ้าวนี่ เราจะไปช่วยอะไรเขาได้ฮะ ดูสภาพตัวเองก่อนค่ะ
ทำไม ไม่แน่หรอก งานเนี้ยอาจจะเป็นการซื้อใจพี่คิงเขาก็ได้นะมึง
นี่ก่อนได้ใจเนี่ยนะกูมันจะตายซะก่อนนะสิ
อ้าว
วันก่อนเนี่ยนะพี่ด่าเนี่ยเขาวิ่งหนีเนี่ยชนตู้ไปรษณีย์มึงกับกูเนี่ยไม่ชนตู้กับข้าวเลยเหรอ อุ้ย
ใจเย็นมึงกินไก่ก่อน
กี่โมงแล้วทำไมไม่กล้า
โอ้โห
ผับปิดและ
เดี๋ยวมัน
มันทำอะไรกันวะ ปัดแมงวันเหรอ
เออมันน่าจะปัดแมงวันแหละ
หรือว่ามันลำไทยวะ
บ้าหรือเปล่าเราเรียนช่าง มันลำไทยอะไรกัน
อะไร
เอ้ย เปล่าครับ
เปล่าครับเปล่าครับ
เฮ้ยพวกเอ็งพร้อมกันยังวะ
พร้อมครับ
พร้อมค่ะ
อะไรของมึงเนี่ย
พร้อมที่จะฆ่าครับ
<laughs> ดีมาก แล้วพวกเอ็งจำวิชาได้ไหมเวลาเจอศัตรูต้องทำยังไง
พวกพี่ครับครั้งแรกผมอยากให้พวกพี่สอนเทคนิคผมหน่อยครับ
มันไม่ยากไอ้น้อง เวลาเจอศัตรูนะเว้ยก็ชากคอเสื้อมัน แล้วก็ถามว่าเฮ้ยมึงเก๋าเหรอ พี่ผมไม่เก๋าหรอกมึงอยากโดนเหรอมึงก็มาดิมึงก็ตบตบตบ แค่เนี้ย จำไว้
ยังไงนะพี่
มึงเข้าใจอะไรยากวะเนี่ยฮะ แบ๊ก ทำให้น้องมันดูดิ
ต้องให้ถึงมือพี่เหรอวะ มึงแหกตาดูกันนะ มึงก็แค่เดินเข้าไปแหละ แล้วมึงก็กระชากเสื้อน่ะเฮ้ย มึงเก๋าเหรอเฮ้ยหนูไม่เก๋าหรอกค่ะ เฮ้ยมึงอยากโดนใช่ไหมก็ลองดูสิคะอ้าวตบ
แล้วมันก็ตบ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 แค่เนี้ย มึงจำได้ไหมวะ
จำไม่ได้อะครับ
สมองมึงเนี่ย
มึงเข้าใจอะไรยากวะ
ขออีกรอบได้ไหมฮะ
ไอ้ดะ
อะไร
อีกรอบ
ได้ มึงเจอมันเว้ยมึงก็ชากคอเสื้อมันแล้วมึงก็ถามว่าเฮ้ยมึงเก๋าเหรอ
เฮ้ยหนูไม่เก๋าหรอก
มึงอยากโดนเหรอ
เฮ้ยก็ลองดูนะมึงก็ตบ
แล้วมึงก็ตบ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 ไปอีกตบ แค่เนี้ย
แล้วถ้ามัน
โถ่ เข้าใจที่อะไรยากเนี่ย ไป
เข้าใจแล้วครับ ครับ
ไปได้แล้ว
พี่
ไปเตรียมพร้อม
ค่ะอุ้ยครับ
ไม่รู้เรื่องเลย ต้องให้เจ็บเนื้อเจ็บตัวตลอด เฮ้ยต้องให้ถึงมือกูเลยเนี่ย
ชา ชา
เจ๊ชาแก้วหนึ่ง
หน้ากูชา จะสั่งชาเย็นทำเหี้ยอะไรล่ะ โอ้เคี้ยวไม่ได้